เมานี่เป็นตะมี
แต่ใครยังไม่เมาขอเสียงหน่อยค่ะ นาน ขันมาหลายๆก็มาแบ่งมือกองกินแน่
แต่ว่าปัจจุบันนี้ เราเบียร์ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย
แม่นบ่
นะครับ คันพี่น้องรู้สึกว่าเราเบียร์แพงเด้อนะครับรู้สึกแต่นี้ลองซื้อมาให้ทีมงานกินก็ได้เดี๋ยวผมจะกินเอง
ขันกินเองก็ชนะชื่อ ขอสาวแหล่ได้ค่ะพี่เพชรอย่างไรเฮ้ยรักบ่าวบองอีสานใต้ ตัวเป็นว่ายังไง อ่ะแม่หาง
แม่ห้างไหม
เอาชมรมสาวผัวเผลอเอาเพื่อหลายเพลงเถอะ มักผู้บ่าวรุ่นน้อง
ลบ
อาชีพไหม อาชีพ ไม่ได้อยากฟังไหมเอาตังค์มาก่อน แม่ห้างมหาเสน่ห์จัดให้หน่อยนะ
โอเคครับ
ว่า
มัน
ว่าหันเล่าขึ้นมากินตะเหลาแล้วมาห่องเพลง
ถารอคิวกันเด้อมันหลอกให้ได้ทีละเพลง
ได้ค่ะ มักบ่าวฟังลำ เอ่อ
มันตัวคิวกันหลายเพลงแค่นั้น
เออ
เขาคิวดีๆเรียกคิวดีๆ
ข่อยข่อยเมาเพลง อ่ะ เดี๋ยวจะเป็นการไม่เสียนาฬิกาพยายามจะเป็นผลงานเพลงช้าๆค่ะอาจารย์ให้ตามคำขอหน้าเวทีให้อาจารย์มือกองพักข้อเช่าเมียหำสะก่อน
มามามาบัตรติดอันนี้แทนเดี๋ยว
นั่น จีได้อีกแล้วอะไรคุณแม่คุณพี่อีหนูไม่กินเหล้า หนูหนูไม่กินเหล้า หนูหนูไม่กินเหล้านิดเดียว
ขอบคุณครับ
นะเอานักมาถึงหนึ่งคือหลายใบแทนกัน
สองสามหนึ่งศูนย์หกเจ็ดโอ้ขอบคุณครับ
ขยับรถด้วยนะคะ
ขออนุญาตรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ใบหนึ่งเนอะ
เอากันหนูเนี่ย หนูรางวัลที่หนึ่งนะ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะ
เวลาเวลานะ
เวลาบอกเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะขออนุญาตจัดเป็นผลงานเพลงจัดให้ตามคำขอพิเศษผลงานเพลงที่มีชื่อว่าตัวอีเอาตัวอีค่อยนั้นมาจากไหน
ว่า
เอาขอเสียงให้ถูกตัวนะเร็ว ตา
เขาไม่ได้ตัวแฟนตัวนั้น
เขาตัวผู้ใดค่ะ
เขาไม่ได้ตัวเฮาพร้อม
ตัวใคร
แต่เฮาตัวเจ้าของว่าเขาหัก
อ๋อตัวตะของบอก เอาเหล่ามาไหม ว่าเป็นยังค่ะเพราะว่าเกิดที่ยังคืนจำเอาไว้กินเหล่าซะก่อน ไอ้มากินเหล้า
โอ้
จนใจเหงาเหงาแอบหัก
สมปาก
ขอไปคักคัก น้องจึงหูจากความจริง ไหลมาสี่ปีทั้งที่มีแต่แนบแอบอิง เอาความเนียบความนิ่ง มักลิงมักหลอกหลอกกัน ซื้อของมาให้ข้อความมันหวานสา เลิกเบียร์แบ่งมา ได้ยังก็มา แบ่งปันไอ้มีแฟนแล้วยังหาเรื่องเจ้ามาแอวใจ กัน มาดูดนมน้องแล้วนะ
โอ้ ย
บ่สงสารแฟนอายเมีย อ่ะร้องได้ร้องช่วยกันนะ ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้ เอางานบางหน้าแม่นบอกหรือเอาอย่างน้อ บอกใจ หากบ่รู้โตใจอาย ก็อย่าน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเธอดีใจอย่าเพ้อไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพอ ไอ้เฝ้ากลับบ้านซาเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้าน เป็นผู้ ตัวว่าจังไหนเนาะตัวผู้อยู่บ้านว่าจังไหน ตัวว่ามาเทคนาหานหรือตัวว่าอีหยัง
ตัวว่ามาซื้อบักนาวจะเข้าตัว
โอ้ถือบักนาวบอกปาโท ขอบคุณค่ะ ปกติเป็นคนเรียบร้อยนะคะไม่จังไรเท่าไหร่ ด้านบนเวทีเป็นการแสดงเท่านั้น ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้ เอาเงินบางหน้าเป็นบอกหรือเอาอย่างน้อบอกใจ ถ้าบ่รู้ตัวใจอาย ก็อย่าน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเธอ ดีใจอย่าเพ้อ ไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพลอ อายเฝ้ากลับบ้านซาเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้าน เป็นผู้ ผ่านไปนะผลงานเพลงช้าๆจัดให้ตามคำขอ ขอพิเศษสำหรับผู้อกหักนะคะ ไม่เป็นไรนะก็บอก